มื้อนี้มาหา
อย่าสูบ
กุนหนู
อย่าโลเลอย่าโลเลเมียกูได้
นี่ครับตกโป่งแล้วครับพี่น้อง
ก็สูบเจ้
มาลุ้นกันครับนี่เป็นแบบไหน ติดตามชมในตอนต่อไป ตอนนี้เรากำลังเท
อันนี้
สว่าหนูมันอยู่หรือเปล่านะครับ มาเบิ้งครับพี่น้องมาเบิ้ง
อยู่เนี่ย
นี่วิธีการ
อัน
อั้นแปลว่ายังครับ
เอาไม้แข็งๆมาดู
กูนะ บ่อยู่อยู่
อั้นแปลว่า อุด <laughs> อุดแปลว่ายัง
อุดแปลว่ามันตัน
เออมันตันไว้ครับมันตันไว้
อันก่อนอันแล้วก็มาอุดอุดแปลว่ามันตัน ตันภาษาไทยครับ
ครับมาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นครับมาลุ้นครับมันเป็นแบบใด
อุดอันภาษาอีสาน
เขามาเขากวนป้าไว้ป้าใดวะ
เนาะมื้อนี้
ที่
ออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้วโอ้ ระวังระวังระวังอีกไว้อีกไว้อีกไว้
แม่นอยู่บ่หนูตัวเดียวอะ
โอ้ไม่ล็อก
เรียบร้อยแล้วครับ
บ่แม่นมันขึ้นไปโยก็เห็นอยู่
ฉันเป็นมีลูกอยู่
นี่ครับ อ๋อ นี่
ข้าวจนคูมันมันดีถึงวะ
หนึ่งตัว เหยิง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 เลยครับ
มาไม่ได้ใส่
หนูบ้าหนูตัวเดียวอะ
รุ่นเดียวกันเลย ตัวที่สามครับพี่น้องโอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุดไว้ก่อน
โอ้รุ่นน้องรุ่นน้อง โอ้รุ่นเดียวกันวะ
เดี๋ยวลองลองลอง
รุ่นน้อง
รุ่นน้อยก็เนี่ย
รุ่นน้อยกว่า
น้อยนึง
โอ้ยรุ่นเดียวกัน
โอ้
พอปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้
หนูก็อยู่ทั่วจ้ะวะ
อ๋อครับ
หูนี่ไปนี่
รุ่นเดียวกันปะรุ่นเดียวกันนี่เหลือ
เดียวกันเบิ่ง
เฮ้ยนั่นนั่น
แต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยว
นั่นดุดออกมาแล้ว
ระวัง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 
มันดุดมันดุดมันดุดเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวหูนี่มาจะใส่
เดี๋ยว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 
หูนี่มาจะใส่หูนี่ไปใส่หูนี่ไปใส่หูนี่ไปใส่
มันดุดออกมาอยู่
เออสั่งมัน
อันนี้ก่อนเอาบักนี้ก่อนเอาบักนี้ก่อน
เมื่อกี้นะมันดุดหินออกมาอยู่เมื่อกี้นะ
เอาละครับพี่น้อง
หูนี่อีกหูนี่อีก
มันดุดขี้ดินนะ แม่นบ่หึกูตาฝาดสิ
โอ้
เห็นบ่เลยครับ
เห็นน้ำกันบ่เดี๋ยวนี้
นะ
บ่มันดุดออกมาอยู่แหม่เมื่อกี้นี่แหม่ ยุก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 อยู่แหม่
เฮ้ยนั่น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 
โอ้ ยแสดงว่ามันตันแล้ว
โอ้หอดเลย
หัวออกมา หอดนี่แหละเนี่ยหอดหมอกดผมไว้เนี่ย
ตรงไหน หางตรงไหนหางอยู่นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ยุบยุบยุบเหิน มึงดีๆนั่นนั่นนั่น
สองตัวตีวะ
สองตัวตีต่อกันดิ
โอ้
เอาจังไดอย่าทางไหน
เอาอีจันไปไหนเอา
เออ หางอยู่ใส่หางมันเฮ้ย
หางอยู่ทางพุ่นแล้วเถอะนี่ลองดู
กัดมือดิ <laughs> จก
เดี๋ยว
โอ้
ดึงเด็ มันอยู่ยังไงจากตัวน่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวมันมา
มือมันโป่งออกเอา
โอ้นี่ฟังนี่อีฟังนี่หางอีฟังนี่ดิ
โอ้หัวมัน
ตีนู้นก็แล้วนะ
หัวมันนี่
ทุบเอาขี้ดินทุบ
เอาเฮ็ดหยังเอา
นี่เป็นหัวหางนะ
ว่าอยู่ทั่วเทวะ
ครับ ผ่านเหินครับ มาอึ๊บนี่เอา เออเอา
ปล่อย
ไปเด้อ
เอา
โอ้รุ่นน้องด้วยนะ
<coughs> รุ่นน้อยก็อีกเอ้าไม่มีรุ่นหลายรุ่นแท้
น้องน้อยกว่าเราเว้ย
การห้างเบิ่งห้างก็รู้แล้ว
ที่ มันก็อ้วนแท้ ปุ๊แท้
เอาสีแล้ว
อีกสองตัว
หาแล้ว
หาแล้วกับโอเคเอ็นกับจอห์นสัน
เหลืออีกสอง
ลูกน้องแท้วะ
โอ้วันนี้ได้ห้าตัวเอ้ยออกตัวหนึ่ง
เอาเหี่ยงกัน
ออกตัวหนึ่งเลย
โอ้ออกตัวหนึ่ง
คือ
โอ้ สวยสวยสวยแก้วแก้ว
เออ